ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับโทมัสก้องครับ
อ่ะ
ผมรู้อยู่แล้วว่าเราต้องเล่นอย่างนี้ ผมก็เลยต้องชิงพูดก่อน
เป็นยังไงคะวันนี้ทำกิจกรรมกับดรแอลลี่
ครับผมก็กิจกรรมสนุกมากๆเลยครับ
วันนี้ได้ดินเนอร์ด้วยแหละจะบอกให้ก็คือแบบ
อ่าใช่
พุงเต่งอ่ะ
ครับได้เล่นเกมครับเกมสนุกมากๆเลย
อ่า
เออยังไงคะกับแฟนๆเล่นเกมกับแฟน
ครับก็จริงๆแล้วคือแบบรู้สึกคิดถึงพี่แฟนๆมากเลยครับเพราะว่าช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
อ่าเพราะช่วงนี้แบบเรามีแบบซ้อม
อืม
fan meet ด้วยก็เลยแบบว่าแบบจะได้เจอกับพี่ๆน้อยลงครับ
ๆอ่า
ใช่ครับผมแต่ว่าอาทิตย์นี้จะได้เจอฉ่ำแน่นอน
อ่าเข้าเรื่องเลย เข้าเรื่องเลยเป็นไงคะอีกไม่นานจะใกล้
ครับ
fan meet แล้วหรือเอาอันไหนก่อนดีเอา EP พิเศษก่อนไหม
เอา EP พิเศษก่อนนะครับ
อ่าได้เมื่อวานครับเมื่อวานก็มี EP 1ไปแล้ว
ใช่ครับ
ก็แบบ คือคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยเพราะแบบเหมือนเราห่างหายจาก
กิมฟ้า
กี่หมื่นฟ้ามาสักพักเลยก็แบบเมื่อวานก็เลย เหมือนแบบได้ย้อนเวลา
กลับไป
กลับไป อ๋อใช่ครับอยู่ที่ใช่เมื่อวานเราไลฟ์
อ๋อใช่ครับเมื่อวานแบบเราได้ไลฟ์ด้วยกันแบบมาไลฟ์ใน TikTok ครับผม
ครับแล้วก็ได้ดูกี่หมื่นฟ้าที่ออฟฟิศด้วยเมื่อวาน
ใช่ครับ
ก็ รู้สึกถึงความแบบวุ่นวายกลับมาอีกครั้งแต่รอบเนี้ยที่รักคือแบบไม่วุ่นวายแล้วเป็นพี่หมื่นฟ้าเป็นคนวุ่นวาย
ครับก็เห็นจากมุมมองพี่หมื่นฟ้ามากขึ้นครับเพราะว่าตอนแบบ EP Original จะเป็นความวุ่นวายของ POV น้องที่รัก แต่ว่าทีเนี้ยมาเป็นตอนพิเศษก็จะได้เห็นความวุ่นวายใน POV ของพี่หมื่นฟ้าครับ
แบบมีคนแบบคลั่งรักมาก
น้องที่รักนั่นเอง อย่านะคือจริงๆเราน้องที่รักอะรู้อยู่แล้ว น้องก้องเอ้ยไม่ใช่น้องที่รัก
ไม่รู้
ตั้งใจสะดุด มาหาพี่ใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
รู้
คือตอนนั้นตอนที่เล่นอ่ะเขาบอกว่าแบบให้ทำเหมือนแกล้งสะดุด
อืม
กล้องอ่ะวิ่งแล้วสะดุดจริง <laughs> เทคเลย
ครับ แล้วผมก็รับจริงแต่ว่า รับแล้วเกือบล้มครับเพราะว่าน้องก้องล้มจริง
ครับก็จะเป็น feel แบบพี่หมื่นฟ้า เอ้ยเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิด แล้วแบบไปแอบไปหลอกถามพี่เบฟว่าแบบอะไรอย่างงี้
เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
ใช่แต่ว่าแบบ
ใช่ ดูตอนเดียวกันครับ
แต่ว่าแต่ว่าที่รักอะตอนนั้นยังไม่รู้ไง
ใช่ใช่ใช่
แต่เกือบจะรู้แล้วเพราะแบบมีจอยกับไทป์
อ๋อใช่กลัวแบบเออเดี๋ยวจอยไปบอกอย่างนี้ก็ต้องแบบ
เขามีการแบบวิ่งไล่จับแล้วแบบซ้อนทับกันสามคนด้วย
อืม อืมใช่ครับเห็นแล้วพี่ก็อยู่ในนั้น
เห็นไหม แต่กล้องอะไม่อยู่
อ๋อใช่กล้องไม่อยู่สบายเลยอืม
ใช่
วิ่งกันแบบเหนื่อยมากก็คือวิ่งกันทั่วมอเลยครับผม
ครับก็เดี๋ยว ตอนอื่นๆเนี่ยก็จะแบบมีแบบ
มีอะไรใหม่ๆเข้ามาครับ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนเราติดตามมากๆว่าแบบมันเซอร์ไพรส์จริงๆโอ้ย 300ครับ
3 EP ครับ
ไปนิดนึง
อ่า
พี่ฟ้าก็คือ พูดเลยอยู่จนเกษียณเลย
300 EP ก็คือ
ใช่ แต่ว่าจริงๆอ่ะมีที่ลากมาแค่สามที่เหลือเป็นแบบฝั่งพี่หมื่นฟ้าหมดเลย
อ๋อ EP ละกี่นาทีก็300 EP ขนาดนั้น
EP แล้วแบบเหมือน feel หนังสั้นนะครับประมาณแบบ EP ละนาทีครึ่งอะไรอย่างงี้
อืมนาทีครึ่ง
แล้วคัดลง TikTok อะไรเงี้ย
อ่าคัดแบบสั้นๆหนังสั้น
ใช่
อ๋อเหมือนโคดราม่า
ครับผม
ใช่ไหมแบบนั้นเลย
ละครคุณธรรมอะ
เออคนคุณธรรมสาม EP นี่คือความคลั่งรักของแบบแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง
โหก็คือแบบหลังจากที่กี่หมื่นฟ้า original จบแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็คือแบบทุกคนเป็นแฟนกันหมดแล้วอย่างนี้ก็
หลังจบก็คือเป็นแฟนกันเลยเหรอ
จะเจอ
หมายถึงว่าในซีรีส์ใช่ไหมล่ะ
ในซีรีส์ครับในซีรีส์
อ่า
ครับความคลั่งรักของพี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักก็แบบมากๆเลยเพราะเป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ใช่แค่แบบ
แบบเปิดตัวทุกอย่างแล้ว
ใช่แล้วไม่ใช่แค่แบบพวกเราสองคนไงคือแบบว่าทุกคู่เลยที่แบบพอโตด้วยความที่โตขึ้นด้วยแต่ว่าแบบการที่โตขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในมหาลัยอยู่ครับ
มี ใช่ครับผม
พอเป็นแฟนกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักก็ เป็นแบบคนที่รักมากๆเลยครับผมก็เห็นแบบ
คลั่งรักเลย
ใช่ก็เห็นมุม
พี่หมื่นฟ้านี่หนักเลยอ่ะ
รักมากห่วงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่รักมากห่วงมาก
พี่หมื่นฟ้าอยู่ทำไม
เหมือนน้องที่รักด้วยเพราะน้องที่รักอ่ะชอบอวดแฟน เออแบบใช่อย่างงี้
แฟนหล่ออย่างนี้เหรอ
แฟนหล่อใช่
เราก็ภูมิใจแหละ
ภูมิใจ
แฟนแอคครับ
เมาเมากับเพื่อนแฟดเลย
อ๋อ <laughs> แฟนเลยเหรอ
แฟดเลย นะแบบเมาจอยอย่างงี้ ตลอดเลย แต่จอย
อ่ะสาม EP นี่คือเต็มอิ่มความรักแน่นอน
เต็มอิ่ม
แน่นอน
มีหลายรสชาติเลยครับผมแบบอยากให้พี่ๆติดตามดูเพราะว่าผมไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะ
แล้วเรา
หลายรสชาติจริงเหรอ
จริง
ไม่จริง
รสชาติอะไรเยอะสุดคะ
ๆรสชาติความหวานครับ
อ่ะ
อาจจะมีเผ็ดหน่อย
เฮ้ย
แต่ว่าต้องรอติดตามนะครับว่าเผ็ดแบบไหน อาจจะเป็นพริกขี้หนู หรือไม่ก็หมาล่าทังครับ
สำหรับสาม EP นี้มันจะมีแบบมีอะไรพิเศษออกมาอีกไหมเช่นเพลงหรืออะไร
เอ่อ
เพลงอาจจะไม่มีแต่ว่าแบบเนื้อหาที่พิเศษแบบนี้แน่นอนแบบว่าแบบเป็นอีเวนท์ที่พิเศษพิเศษ
อุ้ยมีอีเวนต์เลยเหรอคืออะไรอะแต่งงาน
ใช่ จัด fan meet ครับ
เออโยงเข้าโยงเข้าแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมมติยืนเงี้ย
อืม
ในมหาลัย
อืม
พี่หมื่นฟ้าจัด fan meet ในมหาลัย
เฮ้ย
แล้วก็ยืนงี้อย่างนี้เลย
มีนี้มี เราน้องที่รักก็อยู่ด้วย
ใช่ที่รักแบบซื้อบัตรมา
อ๋อซื้อบัตร
แฟนที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้ความพร้อมถึงไหนแล้วคะ
ยังไง
ไม่คุยอะไร ยังไงลูก
จะไม่ spoil แต่ว่าท้าย ตอนพิเศษจะมีอะไรพิเศษให้พี่ๆทุกคนดูแน่นอน
อ๋อ
พี่โทไม่ spoil แล้วกล้องว่าไง
ก็ไม่ spoil ครับจริงๆก็ รอชมได้เลยว่าแบบ
แต่ มีอะไรพิเศษใช่ไหมล่ะ
ใช่หลาย take เลยอะอันนั้นอะ
อืม ไม่หลาย take ไม่หลาย take ไม่หลาย take
หลาย take
โอเคก็ได้ก็ได้
<laughs>
ครับผม
fan meet เป็นไงบ้างคะ
พร้อมแค่ไหนครับตอนนี้
ครับ อุ๊ยพร้อมมากๆเลยครับคือ
อ่ะขึ้นโชว์เลย
อ่ะไป
พร้อมผู้ชมเอาไป
มีเวทีพอดี
มา
มาก็เป็นค่ายพี่โชยดู
รอ
เรียกว่าพร้อมแล้วทุกอย่าง
ครับพร้อมแล้วครับเพราะว่าแบบ
ไม่ว่าจะเป็นโชว์อะไรก็คือพร้อมแล้ว
ใช่พวกเราแบบซ้อมมา หนักมากๆคือตั้งใจซ้อมมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับ ก็ แบบตั้งใจซ้อมกันมากๆแล้วคือ ผมเห็นแบบการพัฒนาของทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองด้วยอย่างเงี้ยก็เห็นว่าแบบเอ้ยเรา แบบร้องเพลงเก่งขึ้นเราเต้นเก่งขึ้นแล้วแบบเหมือนกับว่าทำโชว์แบบได้ดีขึ้นครับเหมือนกับว่าเราแบบทำมาบ่อยๆแล้วอะมันเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นครับ อืม
ยอดเลย
แบบหมายถึงแบบทุกคนด้วยครับผม
เออ
ครับก็คือแบบทุกคนคือมีส่วนร่วมกับการเลือกเพลงหมดเลยแบบว่า ทุกคนจะแบบเสนอว่าแบบเอ้ยเพลงนี้ได้ไหมครับเพลงนี้ได้ไหมครับเพลงนี้ได้ไหมครับแล้วก็แบบมีการคุยกับทางผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็ได้สรุปมาเป็นเพลงของตัวเองกับเพลงคู่ของแต่ละคู่ด้วย
อืมครับก็อยากให้แบบพี่ๆรอติดตามเลยครับว่า Your Sky Fan Meet เนี่ยจะมีอะไรบ้าง บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าแต่ละคนนี่คือจัดเต็มมากๆเลย
เข้ามาแล้วลุกไม่ได้นะในนั้นอ่ะ คือมันแบบ
แล้วถ้าอยากเข้าห้องน้ำอะ
ไม่ได้ต้องอั้นไว้ก่อน จนจบเลยเพราะแบบมันแบบตื่นเต้นมาก
อืม
ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลย
อืมเพราะว่า Your Sky Fan Meet จะมีแค่ครั้งเดียวในไทย หรือเปล่า นะครับ
เดี๋ยวนี้พี่โทเขาแบบเขามีลูกเล่นในการเล่าเรื่องแล้วนะ
ก็ว่าน่าจะใช่นะน่าจะครั้งเดียวนะ ในไทยอะ
ก็ถ้าเกิดว่ามีในอนาคตก็จะดีใจครับผมแต่ว่าตอนนี้ใน plan ก็มีอยู่แค่ครั้งเดียวครับ
ปอยละมีอีกรอบหนึ่งแน่นอน
จริงนะเนี่ย
ครับผมก็รอติดตามเลยครับอืม
เออความพิเศษของคู่เราอะค่ะที่แบบขิงคู่อื่น
คู่เรา ก็แน่นอนครับก็จะเป็นจุดขายของพวกเรานั่นก็คือความเป็นธรรมชาติครับ
เขาอย่างชั่วตอนแรกก็จะบอกว่าความตลก
ๆพี่ก็ลุ้นด้วย
ครับ ไม่เราไม่ขายตลกนะครับ
แต่จริงๆก็คือเราไม่ตลกใช่ไหม
ไม่เลย
เราขายอะไร
ขาย
ขายเราเออ
ไม่ใช่แอคไม่ใช่แอคไม่ใช่แอค
เอาเอา
แบบว่าหล่อนะไม่ใช่แอค
อ๋อ ก็อืม ครับพวกเราแบบจริงจังมากๆส่วนใหญ่เราจะขายหลอกกันขายเงียบ
อืม ใช่
ใส่เงียบ
เนี่ย
ขายเงียบ
แต่ถ้าขายเงียบเนี่ยส่วนใหญ่แบบ คนเขาจะแบบไม่ค่อยเข้ามาซื้อของนะถ้าขายแบบเงียบๆอ่ะ แบบคือแบบแม่ค้าในตลาดอ่ะ
ก็นั่งนิ่งๆแบบ มีออร่า เดี๋ยวคนเขาจะเข้ามาเอง เราเป็น ดอกไม้ ในทุ่งดอกไม้ แล้วให้ผึ้งมาตอมเองครับ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตาม
แปลว่าอะไรอะ
จะไปทะเลเรื่อยๆอันนี้คืออะไรคะขายดอกไม้
นี่คือยังไง นี่คืออะไรขายดอกไม้ ขายดอกไม้เหรอลูกหรืออะไร
ลองไหน
อดแทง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 
โอเค ช่วงนี้โอ้ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะพวกเรา
ช่วงนี้
เออ
ช่วงนี้ก็อย่างที่
เห็นบอกว่าน้องก้องเขาชอบงอนโทมัสเหรอ เป็นปะเรารู้ตัวหรือเปล่าว่าโดนงอน
คือล่าสุดก็ คือล่าสุดที่ทำงานมาก็ <laughs> ก็งอนนะครับ
ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้แบบดีขึ้นแล้วแบบ
ทำไมเขาถึงชอบงอนเราเรารู้ตัวไหม
คุยกันแล้ว เพราะว่าน้องก้องอะชอบแกล้งพี่แต่พี่ไม่เคยงอนแต่พอพี่แกล้งกลับอะน้องงอน
หรอ
ใช่ครับ
ยิ้มไม่พูดเลยคือใช่ใช่ไหม่
ไม่ใช
ทำไมอ่ะน้องก้องแล้วจริงข้อข่าวจริงมันคืออะไรคะ
ไม่จริงมันเป็น fake news ครับ
มันเป็น fake news ก็คือไม่เราไม่เคยงอน
อืม
อะไรครับ
เราไม่เคยงอนพี่โท
ใช่
สาบาน
สาบานสามนิ้วเลย
เอออันนี้สาบานเหรอนี่บอก
อืม นี่สาบานให้ใครเหรอครับ
ให้ทุกคน
อ่ะก็คือจริงๆเราจะมาประกาศตรงนี้เลยว่าจริงๆเราไม่เคยงอนกันก้องไม่เคยงอนพี่โทเลย
ใช่ อืม
พี่โทก็ไม่เคยแกล้งก้องเลย
จริงครับมีแต่น้องก้องคนเดียวที่แกล้งผม คือมันจะมีสักวันไหมที่แบบน้องก้อง ไม่แกล้งพี่เลย
พี่มันก็คือจริงๆอ่ะ
พี่ก็คงคิดว่าน้องก้องงอนพี่
ไม่ถ้ากล้องไม่แกล้งอ่ะพี่โทจะอยู่ไม่ได้เพราะพี่โทอ่ะชอบบอกก้องว่าน้องก้องแกล้งพี่หน่อยได้ไหม
เอ อมันคือสิ่งที่เราแบบติดแล้วไง
ไฟ ไม่คือเป็นสิ่งที่แบบพี่โทชอบครับพี่โทชอบแบบ
ไม่เคยพูด
ที่แบบบางครั้งอะกล้องแต่งหน้าแบบตอนเช้ามาง่วงๆแต่งหน้าอยู่พี่โทก็จะแบบสะกิดแล้วแบบแอบกระซิบว่า น้องก้องวันนี้ยังไม่ได้แกล้งพี่เลยแกล้งพี่หน่อยดิ
เออมันเป็นยังไงคะพี่โททำไมต้องให้น้องแกล้งหรอ
เอ้ยเป็นยังไงพี่โทไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้ย โอ้ยไอ้บ้า
มันยังไงอ่ะ
บ้า
การที่น้องก้องแกล้งเรามัน มูดเอเนจีอะไรเรา
ไม่คือเต้าข่าวเก่งมาก
ไม่ อยากรู้เร็วๆบอกมาทำไมอยากรู้เหมือนกันไม่เข้าใจ
เออยังไงมันทำไมอ่ะเหมือนขาดอะไร
ไม่คือผมอะ
โอ้โหแก้ตัวเนียนนะเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แก้ตัวนี่พูดจริง คือ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าน้องก้องอะชอบแกล้งผมอยู่ตลอดซึ่งผมเองอะผมเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กแล้วอะแบบโดนแกล้งอยู่ตลอดเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยแบบ สู้ใครเก่งเท่าไหร่น้องก้องก็เลยแบบ เออแบบ take advantage ผม
เออ
แบบใช้โอกาสนี้แบบให้ใช้ให้คุ้มที่สุดในโลก
ไม่จริงไม่จริง
เออแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าน้องก้องไม่แกล้งเราอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งน้องก้องไม่แกล้งผมผมก็คิดว่าน้องก้องงอน
เราทนได้ไหมเราไหวไหม
ไม่
ผมก็คง
เห็นไหมล่ะพี่
ไม่ผมไม่แป๊บนึงอยาก
โทก็จะมาสะกิดก้อนแล้วก็บอกแกล้งพี่หน่อยดิแกล้งพี่หน่อย สมมติอะกล้องอยู่นิ่งๆสมมติพี่โทเป็นกล้องอยู่นิ่งๆ วันนี้ไม่ได้แกล้งพี่เลยอะ น้องก้องแกล้งพี่หน่อยได้ไหม
เนี่ย ถ้าเกิดว่าน้องก้องไม่แกล้งแล้วเราต้องไปอ้อนวอน ให้เขาแกล้งก้องเลยต้องแกล้งตลอด
ใช่
ไม่ถ้าเกิดว่าน้องก้องไม่แกล้งผมใช่ไหมอ่ะสมมติว่าพรุ่งนี้น้องก้องไม่แกล้งผม มันได้เวลาละที่ผมจะแกล้งน้องก้องอ่า คือแบบเหมือนกับว่าเรา ให้อะไรไปเราก็ต้องได้รับคืนในสิ่งนั้น
อ่าคือแบบว่า
ถ้าสมมติว่าเราแกล้งน้องก้องแล้วน้องก้องงอนทำไง
น้องก้องงอนเหรอครับ ก็ยากแล้ว <laughs> ก็ยากแล้วครับ แต่ว่าก็แบบพยายามที่จะแบบเอ้ยแบบหายงอนได้ไหมนู่นนั่น
ก็ง้ออยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ยอมให้เขาแกล้งต่อไป
ใช่ ครับ ง้อเสร็จแล้วแกล้งต่อครับ สะใจ
มันเป็นยังไงคะเวลาเราแกล้งพี่โทแล้วเราสะใจยังไงบ้างคะ
คือจริงๆอ่ะ
โอ้โหน้องก้องชอบมาก
ไม่กล้องอ่ะไม่ได้สะใจเลยคือกล้องไม่ชอบเลยแต่ว่าพี่โทอ่ะบังคับกล้อง
ชอบมาก คือ คือก่อน หยุดหยุด
พี่โทชอบบอกกล้องว่า
หยุด
น้องกล้องแกล้งพี่หน่อยกล้องบอกไม่เอาไม่เอาพี่โทบอกเฮ้ยน่าแกล้งพี่หน่อยเร็วเดี๋ยวพี่นักการมาแล้วเนี่ยเร็วเร็วแกล้งแกล้งพี่หน่อยแกล้งพี่หน่อยอย่างนี้
พี่นักการมาไม่มาน้องก้องก็แกล้งพี่อยู่ดี
ไม่ก็พี่โทจะมาเตรียมก่อนไงให้แบบพี่นักการไม่รู้เนี่ยพี่นักการเพิ่งรู้ครั้งแรกเลยเนี่ยเตรียมว่าพี่โทเป็นคนขอให้กล้องแกล้งจริง
เตรียมอะไร เตรียมอะไร ทุกคนครับผมมีอะไรจะสารภาพ น้องก้องลงเอ้ยนี่มือเร็วเลยนะเมื่อ
ๆอะไรอ่ะ
เรื่องสารภาพที่ส่งภาพเลยโทมัส
กี้ นี่ ผมจะมีอะไรสารภาพนั่นก็คือเมื่อกี้น้องก้องแกล้งผม
อะไร
โอ้โหเนี่ยตัวชิดขนาดนี้อย่าทำเป็นไม่รู้
อย่าบอกนะว่า
อ่ะพี่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่น้องก้องไม่แกล้งมันจะเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างแน่ๆเราต้องให้เขาแกล้งตลอด
จริงๆแล้วแบบแกล้งไม่แกล้งก็ มีสิ่งที่ดีของ มีสิ่งที่ดีของมันครับ แต่ว่าถ้าแกล้งก็แบบมีความสดใสในชีวิตมากขึ้น
บอกแล้ว
แต่เอ้ย แต่ถ้าเกิดว่าผมส่วนใหญ่ผมแกล้งอ่ะมันก็จะดี
เราลองอ้อนให้เขาแกล้งเราตลอดไปสิ
ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ
เคย
<laughs> ผมไม่เคยทำมาก่อนเลย
ก็เหมือนที่ทำทุกวันอ่ะ
ผมยังพูดไม่ได้อะไรน้องก้องช่วยกึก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 
อันนั้นแอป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 
พูดไม่ออก พูดไม่ออกเลยพูดไม่เป็น
โอ้โหแอปมาก
พูดไม่เก่ง พูดประโยคนี้ไม่ได้
โหแอปมาก
แอปอะไรครับ
แอปแอ
แล้วแบบคืออะไรคะ
ไม่ทราบเลยครับผม
อธิบาย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
อ่ะ พี่ว่าหลายๆคนอยากจะรู้แล้วว่าเวลาพี่โทอยากให้น้องก้องแกล้งเมื่อกี้น้องก้องแสดง่ให้ดูแล้วน้องก้องพูดว่ายังไงพี่โทพูดยังไงให้น้องก้องแกล้ง
ใช อืม
ผมจะไม่พูด เหมือนกับว่า แบบเคยไปยังไงแบบไปจิ้มไปจิ้มไปจิ้มหมาแมวอะไรพวกนี้ไหมครับแล้วมันแบบ เล่นกลับยังไง ก็ประมาณนั้นเลยครับแบบไปแกล้งน้องก่อน ไปแกล้งน้องก่อนเลย
โอ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่
โอ้ย ม อย่ามาทำเป็นไม่รู้นะ
ฉีกเล่นห้ามเลยเส้นนะ
ใช่เข้าใจนี่ฟาวนะ VAR ขึ้นนะล้ำหน้านะครับ ล้ำหน้าแต่อย่าล้ำเส้นกันนะครับ
ดูหันดูสายตา
รับอะไร
หันไปดูสายตาก่อน
พูดอะไรเนี่ย
หันไปดูสายตาน้องก้องก่อน
อย่านะ VAR จานเป่าอยู่นะจานเป่านะเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เราจริงๆเราเป็น partner กันมาปี นิดๆแล้วใช่ป่ะมันน่าจะครบปีไปไม่นานเนาะจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างอยากให้พี่โทพูดถึงน้องก้อง
ปีนิดๆแล้วครับ ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้หน่อยค่ะ
อ๋อพูดถึงน้องก้อง
ใช่
ก็คือจากวันนั้นน่ะ
ในฐานะที่เราเป็น partner กันมา
น้องก้องไม่เคยแกล้งพี่เลยน้องก้องเป็นเด็กที่น่ารักมาก ชวนพี่คุยชวนพี่พูดแต่มาถึงตอนนี้ น้องก้องแกล้งพี่ตลอดเลย
อืมไม่จริง
เจอทุกครั้งแกล้งพี่ตลอดเลยก่อนที่จะมาสัมภาษณ์น้องก้องก็แกล้งพี่
แกล้งอะไร
ตอนที่ยืนตรงนี้น้องก้องก็แกล้งพี่
ก่อนสัมภาษณ์แกล้งอะไร
เออเนี่ยนี่ มือผมอยู่นี่นะครับทุกคน ไม่เลย ไม่เลย ไม่เคยแกล้งน้องก้องสักนิดเดียว
พี่โทหนึ่งปีที่เป็น partner กันมา
นี่คือความในใจ
เรารักไหม รักไหม
ครับ
รักไหม
ก็รักน้องชายอยู่แล้ว
ของน้องก้องล่ะคะเป็นไงพูดถึงพี่โทหนึ่งปีที่เป็น partner กันมา
รู้สึกว่าแบบพี่โทยัง act เหมือนเดิมแต่ว่า act น้อยลงแต่เหมือนเมื่อก่อนพี่โทจะ act แบบว่า คือถ้าแบบคนนอกดูอ่ะจะรู้ว่าแบบเขากำลังตั้งใจ act อยู่แต่เดี๋ยวนี้คือแบบผมรู้สึกว่า จริงๆเขาไม่ได้ act คือเขาอ่ะน่าจะแบบ act มาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆแล้วอ่ะจนมันแบบเคยชิน จนเขาแบบทำจนแบบเขาไม่รู้ตัวเขา act อยู่ ก็จริงๆอยากให้แบบทุกคนแบบเปิดใจว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ act แค่แบบว่าเขาใช้ชีวิตปกติ แต่มันเป็นความเคยชินของเขา ยกเว้นแค่ถ้ามีโทรศัพท์ขึ้นมา อันนั้นคือ act เลยสมมติกินข้าวอยู่อย่างนี้ โทรศัพท์ขึ้นมา
เขาไม่ได้ติดแอคแต่แอคติดเขาลูก
ไม่อันนั้นติตีอันนั้นติตีอันนั้นท่าติตี
อ๋อแบบนี้เลย
อันนั้นท่าติตี
แล้วน่ารักไหมเขาน่ารักไหม
ก็น่ารักครับเพราะว่าเขาชอบให้เราแกล้งไงแล้วก็แบบ อ่าก็ได้ก็ได้จริงๆไม่เต็มใจนะแต่ว่า
ไม่เต็มใจเลย
สงสารครับก็เลยแกล้ง
โอ้โหแต่ ขอพูดก่อน คือ ก่อนที่น้องต้องจะแกล้งพี่ น้องก้องยิ้มตลอดยิ้มแบบนี้
ก็คือทำให้เขามีความสุขไง
ใช่มีความสุขระหว่างแกล้งมีความสุขมากขึ้นบางครั้งก็ขำแล้วพอสุดท้ายแล้ว น้องก้องยิ้มต่อยิ้มสะใจ
แล้วมีคนอื่นขำได้ไหมถ้านอกจากพวกเรา
เหมือนหัวเราะเยาะเย้ย
แล้ว
แล้วพอพี่จะแกล้งกลับน้องก้องบอกไม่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 
แล้วมีคนอื่นหัวเราะไหม
คนอื่นหัวเราะไหมคนอื่นก็ร่วมด้วยครับ
ร่วมกับ
ร่วมแกล้งพี่นี่แหละ
อ่ะสุดท้ายเด้ออาจจะแบบว่าอยากให้พูดขอบคุณกันละกันค่ะสำหรับการเป็น partner ที่น่ารัก
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณพี่โทแล้วกันที่อยู่ด้วยกันมาปีกว่าทำให้แบบการทำงานมันสนุกขึ้นเพราะว่าแบบถ้าทำงานคนเดียวมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหมเพราะแบบมีแบบ partner อยู่ด้วยมันก็จะแบบสนุกขึ้นไงแล้ว พี่โทก็ชอบขอให้เราแกล้งแล้วก็เลยแบบสนุกด้วย
อืม
โอ๊ยอย่าแกล้งพี่โท
ไม่ได้แกล้งพี่ไม่ทำอะไรเลยมืออยู่นี่
โอ้ยอย่ามาทำเป็นไม่รู้นะ
มืออยู่นี่
โทมัสล่ะคะขอบคุณอะไรน้อง
ครับก็อยากจะบอกว่าขอบคุณน้องก้องมากๆเลยนะครับที่คอยช่วยพี่
เฮ้ยจะหลุด V V R V R V R
เฮ้ย ไม่ต้องโฟกัสผมโฟกัสมือน้องก้อง
เขาคือค่อยหลังอยู่
ควายหลังนี่อันตรายเพราะไม่เห็นมือ ยกขึ้นมา
พูดเลย
มอบตัวเดี๋ยวนี้ซะ
ซะเดี๋ยวนี้
คุณตำรวจจะจับคุณ
อ่ะยังไงคะ
เดี๋ยวนี้ซะ ซะเดี๋ยวนี้
ซะเดี๋ยวนี้
พี่โทพูดอะไรมัน
ไม่รู้
มอบตัวเดี๋ยวนี้ซะ
ใช่
โอเค
ครับผมก็อยากจะบอกขอบคุณน้องก้องมากๆเลยนะครับที่ อยู่กับพี่มา นานมากๆในการทำงานอย่างนี้ก็รู้สึกว่าน้องก้องครับอยู่นิ่งๆไปตรงนู้น
อืม
เดี๋ยวพี่จะหลุดเฟรม ครับเอ้ย
เร็ว
ครับยังไม่จบครับคือ ระแวงมันระแวงเพราะว่าน้องก้องอะชอบแกล้งพี่แล้วพี่แบบระแวง มือ
ๆอยู่นี่
ทำไมอยู่ตรงกลางอะ โอเคผมบังก่อนนะครับนี่
ขอบคุณแบบระแวงระแวงอ่ะเดี๋ยว
ครับผมก็ ขอบคุณแบบที่คอยช่วยเหลือพี่อยู่ตลอดแบบเพราะว่าพี่แบบก็ไม่เก่งเรื่องแบบ
เร็ว
การสื่อสาร
ๆอืม
หรือแบบการแสดงอะไรพวกนี้ด้วยก็ขอบคุณน้องก้องมากๆเลยนะครับที่แบบคอยช่วยพี่อยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการจำด้วยอะไรพวกนี้น้องก้องก็แบบช่วยทำให้พี่แบบจำเก่งขึ้นแสดงเก่งขึ้นเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็แบบขอบคุณที่ ทำให้ environment ในการทำงานของพี่แบบสนุก ครับ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
จริงๆพี่โทมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากขอบคุณก้องรู้
ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านเลยนะครับผม
อ่าจริงๆมีอีกด้วยอ่าพูดก่อนพูดก่อน
ที่ พูดก่อน ครับก็อยากขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้มา interview กับพวกผมไม่ว่าแบบจะเป็นเวลานานแสนนานแล้วที่แบบเราไม่ได้มาสัมภาษณ์กันอย่างนี้ก็ขอให้สัมภาษณ์อย่างนี้ต่อๆไปนะครับแล้วก็แบบขอบคุณพี่ๆมากเลยครับที่ทำสื่อพวกผมแบบน่ารักมากๆครับผม
จริงๆมีอีกใช่ไหมพี่โท รู้จักแววตาแล้วอ่าฮะเข้าใจแล้วคือไม่ต้องบอกคือไม่ต้องบอกก็รู้ใจ ขอดูก่อน โอเคพี่โทบอกว่าอยากขอบคุณน้องก้องแบบที่ผ่านมาที่คอยแกล้งพี่เพราะว่า พี่แบบเหงามากเวลาที่แบบไม่โดนแกล้งแต่ขอดูอีก
อืม
อ๋อ ขอดูชัดๆก่อน คือ ช่วยแกล้งพี่ต่อไปได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะแบบ อะไรนะ เดี๋ยวพี่จะไม่มีความสุขในการทำงาน
อืมอืม
ก็ช่วยแกล้งพี่ตลอดไปเลยก็บอกอ๋อโอเคได้
อืม
ได้อยู่แล้วสบายมากพี่โท
อืมโอเค
ขอบคุณที่น่ารักกันมาตลอดปีค่ะ
อ่ะ insert ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะ insert ถูกต้องเลยลูกไป